กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zhevass แล้วก็ Minecraft
อย่า
ไม่คำ
<laughs>
อือหือ
ตอนนี้เรามีสตีฟใช่ไหมสตีฟเนี่ย
สตีฟสตีฟสตีฟไลโนครับสตีฟไลเนอร์
ปี๊บ
สตีฟอยู่ 4แบบนะครับ
อือหือ
นี่แล้วนี่ก็คือบ้านของเราที่เราช่วยกันสร้างมาหาไม้หานู่นหานั่นหานี่มาใส่นะครับ
สวยมากครับ อย่างกับร้านอาหาร
โคตรอะโคตร
แม่ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์ก่อน นี่มีสระบัวนะครับ สวยๆงามๆ
สวยมาก
อันนี้สระอะไรเซฟ
อันนี้เป็นใบเมเปิลครับ
โอ้สระใบเมเปิล
โคตรน่ากินอะ
สวยงามสวยงาม
จริงๆเราโค่นต้นไม้ไปแล้วครับมันเลยเป็นงั้น
เรามี เรามีสวนหลายสวนนะครับ เดี๋ยวจะไปอีกสวนหนึ่ง ไป
นี่มางี้เลยครับ นี่ครับสวนเมเปิลครับ
โอ้
โอ้โหเมเปิลทางนั้นเลย
นี่สวย เนี่ยตัดต้นไม้จากตรงนี้แหละตัดแป๊บอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
โอ
อ่ะ
เอาเฮ้ยเอา
้
ย่า
เฮ้ย
โกคูลำมวยจีนดิ
เหย
เหมือนตัดอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยโจ
สตีฟลำมวยจีนได้ด้วยเหรอ
เนี่ยตัดแล้วตัดแล้ว นี่ไงนะดูดูดู
ลำมวยจีน
อ๋อ เราซื้อไอดีแท้
สตีฟเขาต่อย ใช่เขากำลังตัดต้นไม้ดูดำมวยจีนตัดต้นไม้เห็นป่ะ
นี่แหละไอ้ที่
โอ้เราซื้อไอดีแท้นะครับ
อือหือ
เรามีท่านี่แบบนี้
อือหือ
นี่
เฮ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
โคตร
โอ้
นี่สามารถนั่งสมาธิกับอากาศได้
<laughs> มีอีกห้องไหมเซฟมีอีกห้องไหม
โอ้ยเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์
โอ้ เราสร้างบ้านไว้หลายที่นะครับ นี่มันคราฟของแท้นะครับมันต
มางี้ครับมางี้
มันแฟรก
ราฟ
ไมคัม
เดี๋ยวจะพาไปดูสิ่งสวยงามครับ
โอ้แล้วใครมีสุด็อกวิ่งตามตูดด้วยวะเนี่ย
โอ้โหพี่นัทนี่ว่ะ
แมวแมวแมว
อ๋อแมวอ๋อ
รู้ไหมครับที่ผมต้องหาปลาให้มันสัก 20ตัวเลยนะครับ
ซีแคทซีแคทไม่ใช่ซูด็อก
สวนครับ
<laughs> โอ
นี่คือสวนหินครับ
หาปลาให้มั้นสัก20ตัวนะครับ
ส่วนญี่ปุ่น
อันนี้
สวยมาก
เหมือนสวนญี่ปุ่นนะครับ เราต้องไปชมวิวด้านบนแบบนี้ ฮึบ
เฮ้ย Minecraft ภาคนี้สามารถเกาะผนังได้นะครับ
โอ้โห
โอเคนี่นะครับคือวิวด้านบนสวยงามมาก
ขอได้ยิงอะไร
นี่สิวะต้องแบบนี้นี่
ฮึบ ไหน
นี่ไง โดดขึ้นมาแล้วคลิกขวาสิวะ เออ นั่นแหละ
แหมพี่ก็ทำไปแล้วโทษ คราวนี้ก็
เออพี่
ดูชมวิวที่สวยงาม
ใครว่า Minecraft เซิร์ฟเวอร์ของพวกเรานะครับ
ผมยังไม่รู้
ไม่มี PVP โถ เดี๋ยวต้องไปเจอ PVP ก่อน
โอ้โคตรมั่วใครบอกไม่มีพีพี
<laughs> ไปเลย
ขอกิ้งน้ำเล่นแป๊บ
ห้อง PVP ห้อง PVP
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
เฮ้ยไม่ได้
ห้อง PVP เราสร้างไว้ชั้น2ครับซึ่ง Minecraft เราสร้างไว้หลายชั้นมาก
ต้องฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่ง
นี่นะครับดูว่าบ้านของเราเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยโหสุดยอดมาก นี่คือ
บ้านโคตรหรูอะ
Minecraft โอเคเดี๋ยววิ่งไปอยู่ โอ้โหแม่งไกลมาก
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์นี่ Minecraft ภาคใหม่มีลิฟต์ด้วยรู้เปล่า เนี่ยลิฟต์
เฮ้ย Minecraft ก็มี
เอาไป
ลิฟต์น้ำไงพี่เซฟโถอะไรวะ
ฮะนี่มันลิฟต์อะไรนี่ไม่ใช่ลิฟต์น้ำแล้วนี่มันยุคใหม่แล้วลิฟต์
นี่มันลิฟต์จริงๆ
ลิฟต์
จริงๆ
แม่งลิฟต์อวกาศ
PVP อยู่นี่ดูเอลลิงรูม ห้อง PVP
โอเค
อือหือ
เรามีให้เลือกนะครับว่า 2 2จะเดี่ยวกับ2หรือว่า1
เดี๋ยวใครจะตี
1ก็ได้แต่ในห้องนี้เราจะให้1 1นะครับ
อือหือ โห
ไปหนึ่งหนึ่งสินนท์หนึ่งกับศิวัตร
ใครจะไปสาธิต
อ่าอ่า
เอ้ยเดี๋ยวผมไปกับนนท์ก็ได้
ปาสาธิตปทุมวันปะ
เค เดี๋ยวพี่
ไอ้ศิวัตรมานั่งดู
เป็นกรรมการ เฮ้ยกดปุ่มนั่งไงวะลืม
ไอ้กดไอ้คิวแล้วก็นิวครับ
ไหนวะ
มาเลย
เออไม่มีอะ
อู้
ดูงี้แล้วกัน
เฮ้ยยังไม่เริ่มเลย
โอ้โห
เดี๋ยวยิงปืนเลยเหรอ
โอ้โห เอาห้ามยิงเหรอไม่รู้
เฮ้ยใช้ดาบสิ
เอาไม่ทันละ
อ๋อ
แอะ
เรียบร้อยใครนอน
อ้าว
อัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
นี่ Minecraft มันต้องมีธนูใช่ไหมนี่
เอา เออ
ไม่ครับมันครับมีธนูด้วยเหรอ
เดี๋ยวเอาอาวุธประชิด
โอเค
ดาวเอามาดูนี้เลย
ก่อนอาวุธประชิด
อ๋อ
เอ้ย
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าวทำไมชนะ
ตัวผมมันบาง
อ้าว
<laughs>
อ้าวเราโทษ
รู้สึก
เอามา
รู้สึก
ว่า
เดี๋ยวพี่พิมพ์ไปสู้กับพี่นัทบ้าง
ได้ว่าโดน damage
สตีฟของเซฟนี่ยังไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะครับของผมนี่ก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน
เวลยังไม่เต็มครับ
อืม
มาโกคุ
ไอทางนี้นี่บางเฉียบ เพียง1 มิลลิเมตรเท่านั้น
เอา เราเอาอะไรดี
พี่เซฟกากจังฮะ
โคตรอะโคตรอะ
อ้าวนนท์มีเรื่องเดี๋ยวเจอนอกจอ
โอ้ย เปล่าเปล่า
เอา
วู้ฮู้เอา
เอาหมาออกมา
เอา
เอ้า
บางเฉียบเพียง1 มิลลิเมตรเท่านั้น
งง งง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเอาอะ
เดี๋ยวบิกินยังบิกินละ
วิน
โอ้ยพี่โกคุยัดลิฟต์แบบพี่โกคุยัดลิฟต์แบบไม่แฟร์เลยไม่เกี่ยวเลยเอาตาย
ไอ้เหี้ยเอา
อันนี้ PVP นะครับใจเย็นๆใจเย็นไม่มีอะไร
โอ้โห
บางเฉียบเพียง1 มิลลิเมตรจริงๆ
นี้ทดลองเฉยๆห้องทดลองอาวุธ
ไอสายสู้สองคนนะไปบอกกันตรงนู้นเลย
อือหือ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคยังมีใครเหลือสายสู้สองคนอีกไหมเนี่ยนอกจากพี่
เอ๊ะ
ฮะ ผมสู้ได้ครับแต่ตอนนี้ยังกากเพราะว่า
ใส่สู้เหรอ
ตัวสตีฟของผมนั้นเลเวลมันยังไม่เต็ม
อ๋อ
งั้นปืนมานนมาปืน
มา
อ่า
ปืนรัวสัตว์
จะเอาปืนไฟหรือว่าปืนสั้น
ปืนไฟพี่
โอเคปืนไฟนะ
เอาปืนหลักกันเลยเหรอ เอา
ปืนหลักปืนหลัก
เตรียมตัว
โอเคเดี๋ยว โอเค
reload แบบ
เอาให้ reload ละ
โอ้โหโอเค
กินเพิ่ง begin เอง
ว้าว
เอ้ยทำไมผมดาว damage ด้วยวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรง
<laughs> มีคนโดนด้วยเหรอ
อย่าทำร้ายผู้ชมสิ
แรงสัตว์
อย่าโจมตีคนดูสิครับแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้
เอากระสุนหมดที่หาย
พี่ พี่ใช้ปืนสั้นทีนี้
โอเคปืนสั้นปืนสั้น
ไม่นอนเลย
เออ
หายไปไหนวะ
โอ้ย
โอ้ย
แอบก่อนแอบก่อนโกคูแอบก่อนการ
ตายหาตายหาตายหาแล้ว
PVP ครั้งนี้มันรุนแรงมากเลย Minecraft เนี่ย
โอ้โห
หลบหลังเสาแล้ว
18 บวก 20 บวก
โอ้โห Minecraft PVP เท่
เอ้ยนอนพี่นอน
PVP เซิร์ฟเวอร์ไง
เฮ้ยใช้ skill ได้ด้วยเหรอพี่
ดุมากดุมาก
เอ้ยนอนหาย
เท่ โอ้โห
นอนนอน ตายกลางอากาศ
อ้าวอ้าวผมตายเหรอวะเฮียโอ้ยจังหวะจะโดนมันก็โดนเลยเว้ยเฮ้ย
เอาหมดยังโอเค
ไปไป
ไม่อะไร
ดูว่า
โอเคคราวนี้เดี๋ยว
คุยครับ เอ้ยไปดูส่วนของ crafting table ครับ
อ๋อโอเคโอ เคโอเคโอเค
crafting table
ใช่ crafting table
อยู่ชั้นล่างครับตรงไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไปทางไหนวะ
เอ้ยชั้นนี้ชั้นนี้
อันนี้นั่นแหละ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ
<laughs> บ้านเรากว้างมากนะครับจนเราไม่รู้ว่าแม่งไป
อือหือ
หลงเลย
ทางไหน
คฤหาสน์นะฮะ
นี่ครับ crafting table ครับ
อ๋อ
ไหนดูซิครับอะไรไปแล้วบ้าง
อันนี้อยู่ส่วน Crafting Steve ใช่ไหม
ใช่ครับ crafting table ครับ
อันนี้เรา
research
มันเป็นชิ้นส่วนสตีฟ
ใช่ครับสตีฟตัวอื่นสตีฟบัญชีสตีฟเนซ่าสตีฟแอมเปียสตีฟโวสตีฟอูคง
<laughs>
ไอ้
ชื่อไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
Minecraft ช่วงที่มันมีปีกใช่ไหมปีกมันชื่ออะไรนะ
คนลิเกเลย
ปีกใน Minecraft มันเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
คือ Minecraft มีระบบปีกเนี่ยแล้วปีกมันเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ดิ ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่เกี่ยว
โอเคเดี๋ยวไปหาห้องคราฟอาวุธ
นี่ไง crafting table อาวุธ
อันนี้เราก็ต้องไปเรียนรู้มาก่อนนะครับเราถึงจะคราฟอาวุธได้ไม่ใช่ว่ามีวัตถุดิบปุ๊บคราฟได้เลยนะครับมันไม่ใช่แหม Minecraft 2017 เนี่ยสุดยอดมาก
เฮ้ย2060ว่า
ใช่ 2020ครับ
<laughs> นี่นะครับแล้ว
นะครับเอา
ห้อง craft ปืนห้อง craft อาวุธเราเนี่ยมีอยู่4ห้องนะครับโอ้ตอนนี้มี3เนาะ
อืม
สามเป็นแบบธรรมดาครับ แบบพิเศษอีกสอง
โอเคแต่งั้น Minecraft เราไปลุยกับซอมบี้กันเลยดีกว่า ลง infect ลง infect
เออไปซอมบี้ ได้ได้รีบก่อนรีบก่อน
ป่ะ
รีบเลยรีบเลยงั้น
สิวัต ไอตอบคลิปก่อนตอบคลิปก่อน
รีบรีบ
ตอนนี้เราก็กำลังไปดาวซอมบี้นะครับ นี่มันยิ่งกว่า
เพื่อไปแรก
Minecraft แล้วเพราะว่าตอนนี้เราไปบุกดาวซอมบี้
ไม่ต้องยืนขุดแล้ว
pickaxe นี่ไม่ต้องใช้ใช่ไหมโคตร strong มันไม่ใช่
สตีฟพี่สตีฟสตีฟสตีฟไม่ใช่
นี่คือสตีฟตัวจริง
อ๋อสตี
ไม่โน
ฟใช่ไหม
เออสตีฟ แต่
อือหือ
นี่มันมีแร่ใหม่แล้วสิวัต แร่รูปร่างเหมือนกะหล่ำปีอ่ะมันคือแร่ทอง
อือหือ
ไหวสิ
ไหวเปล่า
พวกเราจะต้องไหว